สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พามาชมบรรยากาศ ครับผมอาจจะมีเสียงรถมั่งนะครับผมเพราะติดถนนใหญ่นะครับ ขอใช้ชื่อว่าเป็นสะพานยกยอแล้วกันนะครับผม หลังจากที่ ฝนตก ติดต่อมาหลายวันนะครับผมตอนนี้ก็หยุดมาได้สัก สามวันแล้วนะครับผมผมก็เลยเก็บขอเก็บภาพบรรยากาศ ที่บริเวณริมสะพานนะครับผม ขอใช้ชื่อว่าสะพานยกยอนะครับผม อีกมุมหนึ่งของหนองหานนะครับผม เดี๋ยวผมจะถ่าย ให้ดูนะครับผม ตอนนี้ น้ำก็เริ่มลดลงแล้วนะครับผมอยากให้เพื่อนๆเห็นอ่า ที่สกลนี่รู้สึกว่าเช้าๆอากาศจะเริ่มเย็นแล้วนะครับผม จะมีน้ำค้างเกาะนะครับผม พอดีย้อนแสงหน่อยก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ รู้สึกวันนี้ อากาศเย็นนะครับผมอากาศเริ่มรู้สึกเย็นๆละ เดี๋ยวขอเก็บภาพบรรยากาศ ฟังเสียงนกด้วยนะครับผม จะมีเสียงรถวิ่งผ่านไปผ่านมาก็ต้องขอโทษขออภัยด้วย จะย้อนแสงหน่อยนะครับผม ชมบรรยากาศไปรอบๆด้วยกันนะครับผม ปีนี้ ฝนตก ต่อเนื่องนะครับผม น้ำ เยอะมากนะครับผมปีนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมหนองหานปีนี้ ก็ เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับผมที่เป็นแหล่ง ทำมาหากินนะของพี่น้องชาวจังหวัดสกลนครนะครับผม ช่วงเช้านะครับผม รถ ออกไปทำงานกันนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันทำงานตามปกตินะครับผม นกยอน่าจะมีเยอะนะครับผม ไม่ต่ำกว่าสามสี่สิบ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเช้าๆนะครับผม ส่วนมากยกยอเขาก็จะยกกันช่วงกลางคืนนะครับผม ได้ยินเสียงนกด้วยนะครับผมนี่นะครับผม กับบรรยากาศช่วงเช้าๆ แปดโมงถึงเก้าโมงนะครับผม ก็จะมี เสียงรถมั่งก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอ จบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ